มาแล้ว พ่อ หิวกล้วยอ่ะพ่อ
เออ
หิว
แถวนี้น่าจะมีกล้วยให้เรากินนะลองขับไปเออเนิ่นมีคุณทหาร ลองแวะไปคุยกับคุณทหารหน่อยว่าคุณทหารมีกล้วยให้เราหรือเปล่า โย่สวัสดีคุณทหาร
สวัสดีครับ มีกล้วยเปล่าครับ
มีกล้วยให้ผมกินไหมครับ
เขาบอกว่ามีกล้วยอยู่
มีกล้วยอยู่ตรงไหนเอ่ย
แต่เขาไม่ได้บอก
อ้าว
เราต้องไปตามหาไป
แล้วเราจะ ไปตามหากล้วยงั้นเหรอ
ตามหา ตามหากล้วย
อืม อืมฉันขอนั่งตัวสูงหน่อยนะ เออ
เออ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 
เฮ้ยแกขับรถเป็นเปล่าเนี่ยซื้อใบขับขี่มาหรือไง
รถพังแล้วอ่ะ งั้นก็ต้องเดินไปแล้วกันนะ
อ้าว ทางนั้น
ไป
อ้าวแล้วเราจะรู้ไหมว่ากล้วยอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ดิถามแปลก
อ้าวเราใช้จมูก ใช้จมูกสีแดงของแกลองดมซิจมูกสีแดงหรือเปล่าเนี่ย
ๆฮะ ฉันมีสเต็ป
ไหนดูซิ เฮ้ยแกไม่มีจมูกแกก็ไม่ได้กินสิวะ
ฉันมีวิชา
เฮ้ยแกมีแต่ปากทำยังไงดี
ฉันมีวิชานั่งตรงนี้นั่งนี้
ไหนดู อะ มีที่เบาะนั่งอะฉันนั่งแล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ยไม่นะ เออ
ผ่านไปแล้ว
งงเลย ไปๆแล้วเราจะเจอกล้วยไหมเนี่ยวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกล้วยหรือเปล่า
กล้วยมันน่าจะ มีต้นกล้วยหรือเปล่ามีแต่ต้นปาล์มใช่ไหมไม่เห็นมีต้นกล้วยเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกด
ฮะ อะไร
เห็นทุกอย่าง
ไหน ไหน มีอะไรเกิดขึ้น
อะไรอ่ะ มันวิ่งมา
ไหนอะไรล่ะ
นั่น
อะตรงนั้นแล้วตรงไหน
เห็นแล้ว
เฮ้ยนั่นมันแมงมุมอ้าวไม่ช่วยเฮ้ยนี่มันกล้วยกล้วยจริงด้วยกล้วยอะไร
มันคือกล้วย กล้วย
เฮ้ยช่วยด้วยกล้วยประหลาด เออทำยังไงดีเฮ้ยยิงฆ่ามันฆ่าเออ
ฉันพบ อ่ะ
ทำไมแกไม่ช่วย
ฉันเจออยู่ยิงอยู่
นั่นมัน Banana Eater มันกินไม่ได้
มันกินไม่ได้เขาบอกว่าตรงนี้มีกล้วยนี่เหรอกล้วยที่เราจะกินเนี่ย
เฮ้ยมันกล้วย Banana Eater มันเป็นสัตว์ประหลาดเว้ยมันไม่ใช่กล้วยกิน นี่ฉันจะช่วยแกเองอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่นี่
Banana Eater Banana ช่วยด้วยโอ๊ยอย่าบังดิอย่าบังเฮ้ยช่วยด้วยแหละ
เอาไว้นะ
ทำไมมันแข็งแกร่งแบบนี้เนี่ย
ก่อน
เจ้า Banana Eat
ฉีดยาสลบตอนนี้มันสงบแล้ว
อย่าปล่อย อย่าปล่อยให้มันลอยนวล
ฉีดยาสลบเรียบร้อย
แล้วตอนนี้พ่อไม่เจอเราไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
นี่
เข้าตรงไหน
ออก
เปลี่ยนเป็น Shotgun ดีกว่า
โอ้น้ำมนต์โมน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
อ้าว วัด เกิดอะไรขึ้น
ฉันเข้าไปสิงร่างแล้ว
อ้าวจะสิงร่างงี้ฉันก็กินหน่อยขอกินหน่อยกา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 
ฉัน คุมไม่อยู่
เอ้ยไม่เราต้องฆ่ามันโอ้
นะโมนะ
Banana Eater
ฉันลองสี่ครั้ง เฮ้ยฉันคุมไม่อยู่ฉันคุมไม่อยู่ฉันคุมไม่
มัน มันดูน่ากลัวเหลือเกินอ้าอย่ามาฆ่าฉันอย่ามาฆ่าฉันเออ
ฉันคุมไม่อยู่ ฉันคุมไม่อยู่ฉันคุมไม่อยู่
เออวันนี้เราคงไม่ได้กินกล้วยแล้วล่ะมีแต่กล้วยปีศาจ
ฉันมาที่ไหนก็ไม่รู้ เอาที่ไหนไม่รู้พ่ออย่าพึ่ง ต้องปามันให้ได้ เอาใหม่
อ้าวจบพอ ไปแล้วไหนลอง
ไปครับ
ลอง
กลับมาอีกแล้วกลับแล้วอีกห้าอีกทีก็เป็นอีกคลิปหนึ่งห้องสองคลิปแล้วกัน
ต้องมาตัด
ครั้งนี้ก็ เก็บ รออีกอาทิตย์อีกครั้งแล้ว เออ อีกกด F5 อีกครั้งหรือกด F6 แล้วกดได้ แล้วช่วยกันหน่อยฉันไม่ไหวแล้วต้านไม่ไหว
เราต้องหาอาวุธ เราต้องหาอาวุธฆ่ามัน
ฉันรู้แล้ว
นี่แน่ฉัน
สิ่งอะไรที่จะฆ่ามันได้
มีอะไรฆ่ามัน
สิ่งที่ฆ่ามันได้ต้องเป็นสัตว์ประหลาดด้วยกัน
อ้าวขอโทษ
เอามันกันบ้าง ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันยืน กระสุนหมดเพื่อน
หนีดิ
แย่แล้ว โอ๊ยตายติด
ชึบ
มีแผนไหม
จริงจ้าสลบเหมือนตัวนี้มันจะโคตรอึดเลย ยิงละ ยิงยาสลบใส่มันแล้ว
ไม่อันนี้ปืนอันนี้ไม่ดี
โอ้มันอึดแล้วมันสลบแล้ว แอมชั่ว อ่ะ ก่อนไปวางแผนก่อนที่มันจะตื่นไป อะไรเนี่ย
อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
ตรงไหน
ก็อยู่สนาม กำลังวิ่งออกไปสนามนู้น
ไปแล้วละ มานี่มานี่ ทางนี้ทางนี้ ซ้ายขวาขวาขวาทางนี้นี่ อยู่นู่นเฮ้ย
อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวนะอีเตอร์อยู่นู่นมันสลบอยู่ แบบตรงนี้คุยกัน
ไหน
คือ
เราจะต้องวางแผนสำหรับการฆ่ามันเราจะทำยังไงดี
ในแผนอะไรไหม
ฮะ
อันนี้
ไม่มีอะมีแต่อาวุธฉันมีปืนอยู่6นัดถ้าฆ่าไม่ได้ก็ วันนี้เราก็คงไม่ได้กินกล้วยกันแล้วล่ะ
ฉันต้อง นายช่วยล่อหน่อย นายฉันจะไป หาดูซิว่าจะมี สิ่งอะไรดีๆบ้าง
อยู่ตรงไหนเราจะรู้ไหมเนี่ย อ่ะฉันจะไปล่อมันมาตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ย Banana Eater มากินฉันสิเอาแล้วเข้าตรงไหนแล้วเนี่ย เออมันมาแล้วฉันล่อมันมาแล
เอาไว้ฉันจะไป้เลย
ว ฉันล่อมันมาแล้วมีแผนรับมือยังไง
ฉันจะไปหาอาวุธ
เอาเร็วๆสิก่อนที่
นายก็จะช่วยโจมตีระหว่างทาง
เอาฉันมองไม่เห็นตัวมันแล้วมันไปไหนอ้าวอยู่ตรงนี้ไม่นะนี่นี่นี่
อีดูของไอ้เดิมบุ้ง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 
นี่
บุ้ง
เร็ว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 อยู่ไหนเอ้า
หาอยู่หาอยู่บุ้ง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 
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
ต้องการ กำลังเสริมเอ้ย มาเร็วๆโอ้โหวันนี้เราจะได้
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
กินกล้วยบวชชีฉันอยากกินกล้วยบวชชี
ฉันเจอแล้ว ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วเฮ้
เอ้ยไหน ยิงมันสิยิงมันให้โดนยิงมันให้โดน
ยยิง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  ยิ
เอ้ยยิงมันให้โดนยิงมันให้โดนยิงมันให้โดน
งยิงยิงยิง ยิงยิงยิง
ฉันว่าวันนี้เราท่าทางจะไม่ได้กินกล้วยบวชชี
ไปกินอย่างอื่นดีกว่าไหม
มันจะได้กินไหมเนี่ยทำไมเลือดมันเยอะจัง
ไอใช้ปืนยาสลบเร็วๆ หน้าไม้ยาสลบเร็ว
น่าแล้ว
ยิง ยิงสับปะรดยิงกล้วย ได้ทำวิธี
โอ้ยมองไม่เห็นนะจ๊ะ
เนี่ยกล้วยเนี่ยกล้วยมันเนี่ยกล้วยยืนอยู่เนี่ย
เอ้ยไม่โดนนะครับ
ยิงยาสลบใส่มันเร็ว
ฉันจะฆ่ามันเอง
ๆยาสลบใส่มัน ไอ้กล้วย
นี่แน่
โอเคมัน
นี่แน่
มาสลบแล้ว
ตายสักทีสิ ตายสักทีสิ
ต้องกดต่อหน้าเลย
เออ
ต้องวิธีเดียวแล้ว
ต้องทำยังไง
ฉัน
จะกินกล้วย บวชชีเอาทำไมทำ
ไอ้คิดออกแล้ว
ไง
ต้องฉันมีเครื่องดูเลือด
อ่ะ ไหนดูซิ
ตอนนี้เลือด 5,600 ตอนนี้มันเหลือ เลือด 2,693
โอ้ยตั้ง2,000ยากจัด
จะไม่ยาก ต้องทำให้มันหลอมไฟก่อน
อะ
และต้องทำให้มันเผาไหม้
ไม่ด้วยอะไร จะมีระเบิด RPG
หมดไฟยังไงล่ะ
ไหนดูซิเอามันไปหย่อน อ๋อมันไปโยนไว้ที่ไฟเออเผาเลยเผาเลยตายซะวันนี้เราจะกินกล้วยปิ้ง
กล้วยเผา
กล้วยปิ้งใช่ไหม จัดไป เอากระสุนหมด
เฮ้ย
ได้ไหมเพื่อน
อีกไม่นานลิตรก็จะหมดแล้วทำไม ลิตรก็จะหมดแล้วไปเลย กล้วยเผา ระวังนะมัน ขอไกลๆกันเลยมันอาจจะตื่นขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
มันต้องยิงมันไปเรื่อยๆจนกว่าเลือดมันจะหมดลองดูเลือดมันหน่อยสิเลือดมันเหลือเท่าไหร่
อัน โอ้ย รถโคตรน้อยรถมัน100
โอ้โห
ไม่เป็นไร เราหนีก่อนมันเคลื่อนที่นะ
ยอมแล้ว
มันไม่ยอม
ไม่กินก็ได้กล้วย
ไม่เราไม่ดีอีกแล้วกลับบ้านก่อน ไปนะ ไม่เฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งช้ามันวิ่งช้ามันวิ่งช้า ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย รู้วิธีแล้วที่จะปะมัน สิ่งที่ฉันเพิ่งคิดค้นมา ยิง เฮ้ย เฮ้ย มันหาย ไม่เหลือขี้เถ้าเลย เฮ้ย ไม่เหลือขี้เถ้า เฮ้ยเราฝ่ามันได้ เฮ้ย เราฝ่ามันได้ เฮ้ยเราฝ่ามันได้ เราฝ่ามันได้แล้ว ไง มันหายไปเลยเจ้าของฉัน